คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ สามีสามารถเบิกค่าคลอดบุตรได้ไหมนะครับ แต่สามียังไม่ได้หย่ากับภรรยาเก่านะครับ หรือเมียเก่านั่นเองนะไปดูคำถามกันครับ สามีสามารถเบิกค่าคลอดบุตรได้ไหมนะครับ แต่สามียังไม่ได้หย่ากับเมียเก่า เดี๋ยวเราไปดูคำตอบกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังทีละขั้นตอนนะครับ กรณีคลอดบุตรเนี่ยเป็นสิทธิประโยชน์ประกันสังคมนะครับ สิทธิหนึ่งที่มีประโยชน์มากสำหรับ ทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงนะครับ ซึ่ง ผู้ประกันตนที่จะได้สิทธิประโยชน์นี้ต้องนำเงินสมทบมาไม่น้อยกว่า 5 เดือน ภายในระยะเวลา 15 เดือนก่อนวันที่คลอดบุตรนะครับ โดยผู้ประกันตนหญิงเนี่ยจะได้รับ 2 กรณี 1. ค่าคลอดบุตรแบบเหมาจ่าย 15,000 บาท โดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง และ 2. เงินสงเคราะห์หยุดงานเพื่อการคลอดบุตรนะครับ ในอัตรา50%ของค่าจ้างเฉลี่ย 90 วันไม่เกิน 2 ครั้ง ส่วนผู้ประกันตนฝ่ายชายนะครับ ก็สามารถที่จะเบิกค่าคลอดบุตรแบบเหมาจ่าย 15,000 บาท โดยไม่จำกัดจำนวนครั้งได้ด้วยเช่นเดียวกัน ฝ่ายหญิงมีเพิ่มอีกเล็กน้อย นั่นคือค่าฝากครรภ์จำนวน 1,500 บาท โดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง ถามว่าทำไมฝ่ายชายเบิกได้ คืออย่างนี้ เงื่อนไขการคลอดบุตรเนี่ยนะครับ เขาให้ใช้สิทธิ์แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในการเบิกเท่านั้นไอ้ 15,000 เนี่ยใช้ 2 คนไม่ได้ บางกรณีนะครับภรรยาไม่ได้ทำงานเป็นแม่บ้านนะครับ แต่ สามีทำงานเอกชนนะครับ ส่งประกันสังคมอยู่ เพราะนั้นพอภรรยาตั้งท้องนะครับ ถ้าจะใช้สิทธิ์ได้แค่ภรรยาอย่างเดียวเนี่ยนะครับ มันก็จะเสียสิทธิ์คนมีประกันสังคมนะครับ ซึ่งเป็นฝ่ายชายนะฝ่ายชายเนี่ย ก็สามารถที่จะเบิกสิทธิ์ได้ เพราะว่าฝ่ายหญิงไม่มีประกันสังคมไงฝ่ายหญิงเป็นแม่บ้านนะครับ มันก็เป็น ประโยชน์นะครับอย่างหนึ่งนะคือเลือกได้อย่างคนใดคนหนึ่งนะครับในการเบิกอย่างผู้หญิงที่ถามท่านที่ถามมาท่านนี้นะครับเขาไม่มีประกันสังคม นะครับเพราะนั้นเขาก็เลยต้องถามว่าเอ้ยฝ่ายชายเบิกได้ไหมแต่มีเรื่องของฝ่ายชายยังไม่หย่ากับแฟนเก่านะครับเดี๋ยวเราไปตอบคำถามกันฝ่ายชายเบิกได้แน่นอนนะครับตามเงื่อนไขที่ระบุไว้นะครับ และไม่ใช่แค่ เบิกได้แต่หลักเกณฑ์มันมีอยู่ภรรยามีบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ แล้วก็เป็นผู้ประกันตนม.33 หรือ 39 เท่านั้นนะครับม.อื่นไม่ได้นะผู้ประกันตนส่งเงินสมทบ แล้วไม่น้อยกว่า 12 เดือนภายในระยะเวลา 36 เดือน นะครับก่อนเดือนที่มีสิทธิ์ได้รับ ประโยชน์ทดแทนกรณีสงเคราะห์บุตรอันนี้คือกรณีสงเคราะห์บุตรในกรณี ภรรยาก่อนคลอดเนี่ยนะครับส่งไม่น้อยกว่า 5 เดือนภายในระยะเวลา 15 เดือนถามว่าที่ชอบด้วยกฎหมายจำเป็นต้องแต่งงานไหม จดทะเบียนสมรสไหม มาดูกันต่อนะครับยังไม่หมดเท่านี้นะครับมาดูกันต่อเงื่อนไขเนี่ยอย่างที่บอกว่าเงื่อนไขบอกไปแล้วนะครับ เพราะนั้นสามีและภรรยาเป็นผู้ประกันตนทั้งคู่ให้ใช้สิทธิ์แค่ครั้งให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่ใช่ครั้งเดียว ใช้สิทธิ์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้นส่วนเอกสารประกอบการยื่นนะครับ 1. แบบคำขอรับผลประโยชน์ทดแทนสปส 2-01 ผู้ประกันตนกรอกข้อความครบถ้วนพร้อมลงลายมือชื่อ 2. สำเนาสูติบัตร บุตร1ชุดกรณีคลอดบุตรแฝดให้แนบสำเนาสูติบัตรของคู่แฝดด้วย 3. สำคัญมาก สำหรับผู้ประกันตนชายให้แนบสำเนาทะเบียนสมรส กรณีไม่จดทะเบียนสมรสให้แนบหนังสือรับรองของผู้ประกันตนกรณีไม่มีทะเบียนสมรสหมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้ามีทะเบียนสมรสก็แนบมาแต่ถ้าไม่ได้จดกันก็แนบได้ด้วยเช่นเดียวกันก็คือหมายความว่า ไม่ต้องจดทะเบียนสมรสก็สามารถที่จะยื่น ขอได้ นะครับยื่นขอได้ 4. สำเนาสมุดบัญชีธนาคารนะครับประเภทออมทรัพย์หน้าแรกซึ่งมีชื่อและเลขบัญชีของผู้ยื่นคำขอ เรามาย้อนดูตัวแบบสปส 2-01 กันหน่อยดีกว่าเป็นแบบคำขอที่ต้องกรอกเนี่ย โดยเฉพาะ กรณีไม่จดทะเบียนสมรสเนี่ยต้องแนบหนังสือรับรองผู้ประกันตนกรณีไม่มีทะเบียนสมรสเป็นหน้าตาเป็นยังไงผมเอามาให้ดู แบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมสปส 2-01 นะครับก็จะมีให้กรอกนะข้าพเจ้า ที่อยู่นะยื่นคำขอ นะครับขอรับเงินประกันสังคมกรณีไหนก็ว่าไปกรณีเนี่ยคลอดบุตรนะครับแล้วก็เซ็นชื่อกรณีคลอดบุตรนะผู้ประกันตนใช้สิทธิ์นะครับ ผู้ประกันตนหญิงใช้สิทธิ์ผู้ประกันตนชายใช้สิทธิ์นะครับ มีเห็นไหมมีบอกรายละเอียด นะครับในกรณีที่ไม่มีทะเบียนสมรสแนบหนังสือรับรองผู้ประกันตนกรณีไม่มีทะเบียนสมรสเรามาดูหนังสือ รับรองผู้ประกันตนกรณีไม่มีทะเบียนสมรสนะครับก็กรอกไปเลยข้าพเจ้า ได้อยู่กินฉันสามีภรรยากับนางสาวโดยเปิดเผยแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส นางสาวคลอดบุตรวันนี้ เมื่อวันนี้ วันที่ ซึ่งในวันที่คลอดบุตรข้าพเจ้าไม่มีภรรยาอื่นที่จดทะเบียนสมรสตามกฎหมาย เมื่อกี้ เราบอกว่าได้ เพราะว่าไม่จดทะเบียนก็ได้แต่ ข้อนี้มันทำให้สิ่งที่คิดหักล้าง ไม่งงนะครับไม่งงนะครับค่อยๆตามไปเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูทีละสเต็ป ซึ่งในวันที่คลอดบุตรข้าพเจ้าไม่มีภรรยาอื่นที่จดทะเบียนสมรสตามกฎหมาย ข้าพเจ้าขอรับรองว่าข้อความข้างต้นเป็นจริงทุกประการลงลายมือชื่อ นั่นหมายความว่า ถ้าคุณ ไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่สามีคุณไม่ได้จด สามีคุณไม่ได้จดทะเบียนสมรส กับคนอื่น หรือฝ่ายอื่น คุณก็สามารถเบิกได้แต่ถ้าสามี ของคุณ จดทะเบียนสมรส หรือยังไม่ได้หย่ากับเมียเก่า นะครับอย่างที่ระบุมา ไม่สามารถที่จะยื่นขอเงินสิทธิประโยชน์นะครับค่าคลอดบุตรได้นะเพราะว่า ตัวนี้ ข้อ3เนี่ย มันเป็นการรับรอง เพราะถ้าคุณกรอกข้อมูลไปปั๊บ เท่ากับว่าคุณผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา341นะครับต้องระวัง เพราะทุจริตไงหลอกลวงเพราะคุณสามีจดทะเบียนสมรสกับภรรยาอื่นแล้ว นะครับ เงื่อนไขจึงไม่เข้า ถามว่าการไม่มีทะเบียนสมรสนะครับ ฝ่ายสามียื่นคลอดบุตรได้ไหมยื่นได้แต่ฝ่ายสามีต้องไม่จดทะเบียนสมรสกับใครอื่น นะครับ ไอ้ข้อ3เนี่ย มันสำหรับ คนที่อยู่กันฉันสามีภรรยาซึ่งไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับใครอื่นเลยรวมทั้งสามีภรรยาที่อยู่กินกัน เรียกได้ว่าไม่จำเป็นจะต้องจดทะเบียนสมรส ไม่อยากจด แต่ก็สามารถยื่นขอใช้สิทธิ์ได้ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่สามีคุณ จดทะเบียนกับคนอื่นอยู่แล้วมาแต่งงานอยู่กินกับคุณฉันสามีภรรยาเลย แต่ทะเบียนสมรสยังไม่ได้หย่าขาด เท่ากับว่าเวลามาขอรับรอง นะครับ หนังสือรับรองของผู้ประกันตนกรณีไม่มีทะเบียนสมรสเนี่ย มันไม่ได้แหละ นะครับพอหนังสือรับรองไม่ได้ มันก็ไม่เข้าข่ายนะข้อ3มันก็จะไม่สามารถมีเอกสารก็ไม่สามารถมีเอกสารยื่นประกอบคำขอเงินทดแทนพอไม่มีเอกสารยื่น ประกอบคำขอเงินทดแทน เท่ากับว่า คุณ ไม่มีสิทธิ์ที่จะยื่นเงินทดแทนนั่นเอง เพราะฉะนั้นทางที่ดีถ้าผมจะแนะนำเนี่ยก็ต้องให้ทางสามี ไปจดทะเบียนหย่า นะครับหย่าขาดซะ จะได้ สามารถที่จะใช้หนังสือรับรองตัวนี้ได้นะครับไปจดทะเบียนหย่าขาดซะ จะได้ยื่นขอบุตรได้นะครับ อันนี้ไม่งงนะไม่งงนะต้องอธิบายเล็กน้อยเดี๋ยวเผื่อใครงงเว้ยตอนแรกทำไมขอได้ตอนนี้ทำไมขอไม่ได้ คือเราต้องดูตาม step ข้อความนี้นะครับเฮ้ย ไม่จดทะเบียนสมรสก็ขอได้นี่แต่ พอมาอ่านในหนังสือรับรองเนี่ย มันมีเงื่อนไขข้อ3อยู่ เงื่อนไขที่ยืนยันว่า ข้าพเจ้าไม่มี ภริยาอื่นที่จดทะเบียนสมรสตามกฎหมาย เท่ากับว่าต้องไม่จดทะเบียนสมรสตามกฎหมาย ไม่มีจดทะเบียนกับใครเลยนั่นเอง ซึ่งในวันที่คลอดบุตรข้าพเจ้าไม่มีภริยาอื่นที่จดทะเบียนตาม ทะเบียนสมรสตามกฎหมายถ้าตอนนี้ยังไม่คลอดบุตร สามารถที่จะให้สามีไปหย่าขาดได้ แล้วก็สามารถแนบหนังสือรับรองนี้เบิกค่าคลอดบุตรได้เลย นะครับเพราะเงื่อนไขเนี่ย ตัวข้อความบอกชัดเจน ในวันที่คลอดบุตร ข้าพเจ้าไม่มีภรรยาอื่นที่จดทะเบียนสมรสตามกฎหมาย ถ้าหย่าขาดแล้วในวันที่คลอดบุตรก็จบ นะครับ แล้วก็เซ็นรายละเอียด เพราะฉะนั้นแนะนำก็คือ หย่า จะได้ไม่มีปัญหานะครับจะได้สามารถเบิกค่าคลอดบุตรได้สรุปรวม ใจความ10นาทีที่พูดพร่ำพรรณนามาก็คือ ไม่สามารถยื่นค่าคลอดบุตรได้นะครับ จากคำถาม เพราะอะไรเพราะสามี ยังไม่หย่ากับเมียเก่าหรือภรรยาเก่านั่นเอง จึงไม่สามารถใช้สิทธิสามีในการเบิกค่าคลอดบุตรได้ นะครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ NG-Review Channel พูดคุยของสะสมธนบัตรไทยบัตรเติมเงินสแตมป์นะครับรวมไปถึงบัญชีเงินฝากการออมเงินนะครับหุ้นกู้ นะครับแล้วก็เกี่ยวกับประกันสังคมนะครับเรื่องราวต่างๆเราจะนำข่าวสารเหล่านี้มาพูดคุยและตอบในประเด็นต่างๆกันนะครับแล้วก็มีข่าวสารอื่นๆอีกนะสามารถที่จะเข้ามาเลือกดูใน playlist นะครับตรงนี้นะกด playlist นะครับแล้วก็ดูหมวดหมู่ที่ผมได้จัดระเบียบเอาไว้นะครับท่านอยากจะดูเกี่ยวกับเรื่องใดก็สามารถที่จะคลิกดูนะครับกดปุ่ม playlist เพื่อดูทั้งหมดนะครับ ก็จะสามารถที่จะรับชมเรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับ เรื่องนั้นๆได้นะครับ